คุณเชื่อไหมว่า คนกลุ่มหนึ่งสามารถปลอมตัว ลักลอบเข้าไปในฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายกลางป่าลึก เพื่อชิงตัวประกันสำคัญกลับมา โดยที่ศัตรูยิ้มให้ และไม่ทันรู้ตัวว่าโดนหลอก นี่ไม่ใช่หนังฮอลลีวูด แต่มันคือปฏิบัติการฮาเก้ ภารกิจลับของโคลอมเบีย ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแผนชิงตัวประกันที่แนบเนียนที่สุดในโลก ย้อนกลับไปในปี 2002 Ingrid Betancourt นักการเมืองหญิงผู้กล้าหาญกำลังหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโคลอมเบีย แต่ระหว่างทาง เธอถูกจับตัวโดยกลุ่มกองโจรติดอาวุธ FARC ขณะกำลังเดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง FARC คือกลุ่มกบฏคอมมิวนิสต์ที่ต่อสู้กับรัฐบาลมานานหลายทศวรรษ พวกเขาใช้การจับตัวประกันเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญ และ Ingrid คือเป้าหมายใหญ่ที่มีทั้งคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ และน้ำหนักทางการเมือง เธอถูกควบคุมตัวไว้นานถึง 6 ปีท่ามกลางความโหดร้ายของป่า ความโดดเดี่ยว และโรคภัย แต่เธอไม่ใช่คนเดียวที่ติดอยู่ในค่าย FARC ยังมีตัวประกันคนอื่น รวมถึงเจ้าหน้าที่ชาวอเมริกันอีก 3 คน ที่ถูกจับในเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน เมื่อการเจรจาล้มเหลว รัฐบาลโคลอมเบียร่วมมือกับ CIA สหรัฐ วางแผนชิงตัวประกันโดยไม่ให้เกิดการนองเลือด ภารกิจนี้มีชื่อว่า Operation Jaque หรือแปลว่าเช็คในเกมหมากรุก หมายถึงการขยับหมากจนอีกฝ่ายจนมุม โดยที่ไม่ต้องฆ่า หน่วยข่าวกรองโคลอมเบีย ปลอมตัวเป็น NGO กลุ่มซ้าย แต่งกายและใช้ document ปลอม แม้แต่เฮลิคอปเตอร์ก็ทำให้เหมือนองค์กรพัฒนาเอกชน พวกเขาแซงว่าได้รับมอบหมายให้เคลื่อนย้ายตัวประกันไปยังฐานที่มั่นของผู้นำ FARC กลุ่ม FARC เชื่อสนิทใจ และยินยอมส่งตัวประกันขึ้นเฮลิคอปเตอร์โดยไม่มีข้อสงสัย ทันทีที่เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นฟ้า เจ้าหน้าที่ก็เผยตัว ผู้คุมกลายเป็นผู้ถูกจับ ตัวประกันกลายเป็นอิสระ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีใครตาย บนเครื่องบิน เสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ เสียงแห่งความหวัง ดังก้องไปทั้งลำ
คลิปวิดีโอจากภายในเฮลิคอปเตอร์ถูกเผยแพร่ภายหลัง กลายเป็นหลักฐานของปฏิบัติการหลอกลวงที่สะอาดที่สุดในประวัติศาสตร์การต่อต้านการก่อการร้าย
15 ตัวประกันถูกช่วยเหลือสำเร็จ ทั้ง Ingrid Betancourt และเจ้าหน้าที่อเมริกัน โดยไม่มีการสูญเสียใดๆ CIA ยกให้เป็นต้นแบบของปฏิบัติการข่าวกรอง สื่อทั่วโลกยกย่องว่าเหมือนฉากในหนัง Mission Impossible แต่เกิดขึ้นจริงในชีวิตจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยอาวุธและสงคราม Operation Jaque สอนให้รู้ว่า
ชัยชนะที่แท้จริงอาจไม่ได้มาจากปืนกล แต่มาจากสมองและความเยือกเย็นของคนไม่กี่คน ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหลอกแทนที่จะยิง
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ